The Visionary ถอดรหัสกษัตริย์ผู้มองเห็นอนาคต หนังสือเล่มนี้ไม่ได้จะมาเล่าเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ตั้งใจบอกเล่าเรื่องราวของนักฝันคนหนึ่ง ที่มองไปยังเส้นทางในอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ที่น่าอัศจรรย์ รูปแว่นตาบนหน้าปก คือตัวแทนในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ลดทอนรายละเอียดลง จนเหลือเพียงสัญลักษณ์แทนมุมมองหรือวิสัยทัศน์ของพระองค์ อันเป็นมุมมองที่ไม่ได้มหัศจรรย์พันลึก ไม่ได้เปี่ยมด้วยอภินิหารตระการตา แต่เป็นมุมมองที่เกิดจากการทำงาน เพราะเมื่อถอดเครื่องทรงยศถาบรรดาศักดิ์ในฐานะกษัตริย์ออกหมดแล้ว พระองค์ทรงเป็นเพียงแค่คนทำงานคนหนึ่งที่สั่งสมประสบการณ์ รวบรวมข้อมูล ลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วน และกล้าที่จะล้มเหลว เพื่อจะได้เรียนรู้จนค้นพบวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตในวันนี้และวันข้างหน้า สิ่งนี้เองที่เราเรียกว่า The Visionary Vision ของในหลวงเกิดจากสองหลักการง่ายๆเท่านั้น คือ หนึ่ง มองปัญหาให้ลึกซึ้ง และ สอง กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ดังที่จะได้อ่านในหน้าต่อๆไป หนังสือเล่มนี้แบ่งเป็น เก้า บท แต่ละบทพยายามวิเคราะห์การทำงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ออกมาเป็นหลักการ เก้า ข้อ ผ่านแต่ละด้านของชีวิตการทำงานตลอด เจ็ดสิบ ปีของพระองค์ โดยตั้งใจให้ผู้อ่านทุกท่านรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปยังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และมองมันผ่านแว่นตาชนิดเดียวกันกับที่ในหลวงทรงใช้มอง เพื่อจะได้เข้าใจวิธีการทำงานและวิธีคิดของท่าน ซึ่งไม่ใช่แนวคิดที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่กลับลึกซึ้งและตรงประเด็นอย่างยิ่ง เราคิดว่า วิธีคิดและวิธีทำงานของในหลวง มีคุณค่ามากกว่าแค่อ่านเพื่อระลึกถึงท่านเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนนำมาใช้ปรับกับชีวิตการงานและชีวิตประจำวันของทุกๆคนได้ทั้งนั้น เพราะเราเชื่อว่าการสานต่อสิ่งที่ในหลวงทำคือการนำวิธีคิดที่เปี่ยมด้วยคุณค่าของพระองค์มาใช้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และเมื่อใดที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้น คนรอบตัวก็ดีขึ้น และสุดท้ายสังคมนี้ก็จะดีขึ้น นั่นต่างหากถึงจะสมประสงค์กับสิ่งที่ในหลวงทรงทุ่มเทกระทำมาตลอดอายุขัยของท่าน หลังจากหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ถูกพลิกปิดลง เราหวังว่าผู้อ่านทุกท่านจะเห็นโลกนี้เปลี่ยนไปในแว่นตาคู่ใหม่ สวมใส่วิสัยทัศน์แล้วมองออกไปยังอนาคต ซึ่งเราเริ่มทำได้เลยณตอนนี้ โดยไม่ต้องรีรอ ทีมงานสานต่อที่พ่อทำ